บริษัทที่นี่อะค่ะ บริษัทเนี้ยไม่มีการจดทะเบียนค่ะ ไม่มี
การจดทะเบียน
ใช่ค่ะ
แล้วเคยได้งานจากกรมแรงงานจริงๆตามที่เขาอ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะกรมแรงงานบอกว่าไม่มีค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงบริษัทนี้บ้างครับ
อยากจะฝากบอกว่าอย่าไปหลอกเขาอีกเลยค่ะ พอได้แล้วค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าพวกคุณเอาเงินพวกเราไปไหนมั่งค่ะ คืนมั่งนะคะ บางคนอ่ะ ขายรถขายบ้านขายแบบติดหนี้ติดอะไรตกงาน เพราะว่าเขาแจ้งมีบางครั้งว่าแจ้งคุณ
เร็วๆเนาะ
ได้บินเร็วๆนี้นะ คุณต้องหาเงินคุณต้องไปเราก็ต้องไปกู้เงินมาค่ะ เตรียมตัวบินซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ก็
เงินที่เราโอนไปนี่มันเป็นในนามของบริษัทหรือว่า
ไม่ค่ะ บุคคลค่ะ
ชื่อบุคคล บัญชีเดียวกันหมดเลยค่ะ
ไม่เดียวกันนะคะ
บัญชีพระหรือบัญชี
บัญชีพระก็มีค่ะ บัญชีคนอื่นก็มีค่ะ หลายบัญชีมากเลยค่ะ
กรรมการบริษัท ป้ายชื่อมีถูกไหมคะ
มีค่ะ
ใครเสียหายเยอะสุดครับ
ในนี้ยกมือใครเสียหายเยอะสุดฮะ มีไหมครับ
แพ้เท่าไหร่ 65,000คนเดียว
ฮะ
ของแฟนหนู75,000
75,000ครับ มากสุดครับ คนเดียว
ได้
ได้ในส่วนของหนูแต่ว่าของ
เพราะว่าเราไปคู่ครับ
ทำไมมากกว่า
ทำไมมากกว่าคนอื่นพี่
พี่มาคุยกัน
เขาบอกว่ามี
ครับ เขาบอกว่าล้าง
ค่าใช้จ่ายสูงกว่า
ครับเขาบอกว่าดึงคดีได้ ของผมมันมี35,000แล้วก็
โดนคดีอะไร
มีประวัติมีเสพแล้วก็ยาเสพติดนะก็เมาแล้วขับสามคดีครับ
เขาก็เลยเอาตรงนั้นมาเรียกค่าใช้จ่ายเราสูงกว่าคนอื่น
ครับ ครับผม
ไอ้คำว่ามีคดีเขาสืบรู้เองว่าเรา
ไม่เราบอก
รู้ได้ไง
เราบอก
เอาชื่อไป
ผมถามว่ามีคดีนี้ไปได้ไหมอย่างนี้นะ
ไปได้ เขาจะดึงให้พ่อหนูเป็นคนโอนเงินให้ไงของแฟน
คือคดีมันเสร็จสิ้นไปแล้วใช่ไหม
ครับเสร็จสิ้นไปแล้วครับผม
ทีนี้มันมีประวัติคาอยู่
ครับ
ตัวอยู่
ครับ
ประวัติบริษัทเขารู้เองเราบอกเขา
เราบอกเขา
อ๋อเราบอก
เราไปเอาที่ศาลมาให้เขาเลย ขอที่ศาลมาให้เขา
คือเขาขอทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เป็นข้อมูลของเรา
ใช่ครับ
มากเลยเอา
ใช่ครับ
ทุกอย่างพาสปอร์ตแล้วเขาก็เก็บไว้เอกสารทุกอย่างแล้วเขาเก็บไว้กับเขาหมดเลย เหมือนว่าเราจะได้บินแล้วอ่ะ
นี่สูงสุดคือ75,000
ครับ75,000ของผม75,000
ใครนานที่สุดใครสมัครที่บริษัทนี้นาน
นานสุด
เดือนไหนปีไหน
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2565 ค่ะ
2565 โอ้โหแล้วที่ผ่าน2
ค่ะ
ปี 2 ปี
พูดให้ดัง
เมื่อกี้น้องบอก
ได้คืนมา 38,000 ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นก้อน
จากยอดเท่าไหร่
จากยอด 48,000 ค่ะ
แล้วคนอื่นนี่มีใครได้เงินคืนบ้าง
หนูได้คืนเขา
มี
ได้คืนเท่าไหร่
ทยอยโอนคืน รอบแรกเขาให้มา20,000รอบสองเขาให้มา11,000ค่ะ
ก็เป็น30,000
31,000
เท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ที่เราจ่าย
หนูจ่ายรวมกับแฟนหนูอะแต่ว่าเขา บอกว่าของหนูในส่วนของหนูนี่คืนหมดแล้ว
เหลือของแฟนเขาคืนเธอแต่ว่าแฟนยังไม่ได้คืนใช่ไหม
ใช่แต่ว่าของแฟน ใช่
ที่มาแจ้งมีคาดหวังว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็อยากจะได้คืนอะเนาะ
คาดหวังว่า จะมีแบบคาดไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะค่ะ อย่างน้อยๆก็จะมีแบบไม่มีเหยื่อเหมือนเราอีกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆยังไม่ได้สักบาทก็มีค่ะ ข้างหลังเนี่ยค่ะ
แล้วพอรู้ไหมครับว่า กระบวนการนี้บริษัทเนี้ย
ค่ะ
เปิดมากี่ปี
ถ้าบริษัทที่เขาจัดตั้งตอนนี้เขาบอกว่าเขาเพิ่งจัดตั้งมาค่ะ เมื่อเดือนแต่ก่อนหน้านี้เขาบอกเขาส่งบริษัทอื่นค่ะ เป็นบริษัทอื่นในนามบริษัทอื่น
เขาเทเราเนี่ยไปเทที่ไหนเคยได้ไปที่ สนามบินไหม
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหม
ยังค่ะ
แค่ไปตรวจร่างกาย
ตรวจร่างกายแล้วก็
เราก็จ่ายตังค์เอง
ใช่ค่ะ ตรวจร่างกายแล้วก็ไปรอยื่นวีซ่าแต่
เขาบอกว่าตรวจโรคขาดต้องจ่ายเงิน
เรายื่นวีซ่า
ว่าไปรอที่บริษัทเขานะคะ ยังไม่ได้ไปบอกว่าจะมีคนมารับ ก็ยังไม่ได้ไปค่ะ
2 ปีเนี่ยเขาให้เหตุผลอะไรบ้างที่ผัดเลื่อนมาเลื่อนมาไม่ได้ไปเนี่ย
งานตัวเนี้ยมันนานนะ เดี๋ยวมีงานอื่นเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะย้ายไหม
ถ้าจะไปงานนี้ก็ต้องใช้เวลารอนานมีงาน
ใช่
ใช้เงินด้วย
อื่นให้เราก็เลยโอเค
ใช่ค่ะ
แล้วได้ไปไหม
นอกจากอาชีพโรงงานอิเล็กทรอนิกส์แล้วมีอาชีพอื่นไหม
มันมีเกษตรด้วย
มีเกษตรค่ะ มีเกษตรมีอิเล็กทรอนิกส์
เขาโพสต์หากันอะ
แล้วก็มีงานโรงงานแบตเตอรี่ค่ะ
แล้วใครต้องไปกู้หนี้ยืมสินมายกมือดิ
ยกมือฮะที่ขายที่ขายงัวขายควาย
ขายที่นาแม่แฟนขายที่นาค่ะ
แม่แฟน
ใครไปขายงัว
ที่นาแม่แฟน ที่นาของแฟนใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มีไหมที่งัวควายอ่ะเอามาดิ
แล้วเขาให้เหตุผลไหมว่าทำไมถึงไม่ได้บินไป
เพราะว่า มีคนไปร้องเรียนบริษัท ตอนแรกมีคนไปร้องเรียนบริษัทของเราก็เลยติดขัดเรื่องเอกสารอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอกสารไม่พร้อม เพราะว่าต้องรับคนเพิ่มประมาณนี้ค่ะเพราะว่าทางไต้หวัน เขายังไม่รับคนเข้าเหมือนจะมีช่วงเทศกาลอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่อ้างว่าติดเสาร์อาทิตย์ติดเทศกาลฝั่งไต้หวันเทศกาลฝั่งไทยบ้างค่ะ
ครับอย่างนี้ฮะก็พาพี่น้องประชาชนผมบอกได้เลยว่าเคสเนี้ย โดนทั่วประเทศฮะที่ยังไม่ได้มาครับยังไงก็แล้วแต่ฮะอยากให้พี่น้องประชาชนหรือใครเนี่ยอยากจะไปทำงานต่างประเทศก็อยากให้ติดต่อกรมแรงงานดีกว่าครับได้ไปแน่นอน 100% ฮะได้ชัวร์ไม่ต้องมาเสียเงินเสียทองนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่น้องประชาชนพบเจ้าที่กองปราบพนักงานสอบสวนต่อไปครับเร่งรัดดำเนินคดีกับผู้ กระทำความผิดต่อไปครับ